รถอีโคคาร์แฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยค่ะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Connect Gear Auto ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โปรโมชั่นของเราที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction ค่ะ push start เลขไมล์แท้เลยนะคะ สี่หมื่น เท่านั้นค่ะ เครื่องเสียง standard นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ แล้วก็กล้องส่องถอยนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะคันนี้สภาพป้ายแดงเลยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ นั่งสบาย แอร์เย็นค่ะ รถเล็กกระทัดรัดน่ารักมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็ใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ มือแรกสภาพป้ายแดง ใหม่วิ่งน้อย วิ่งแค่ หมื่นกิโลแท้เท่านั้นค่ะ ในรถปีใหม่ด้วยนะคะ รถสองปีได้สภาพอย่างนี้ ถือว่าคุ้มค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ